Channel ทุกๆท่านนะครับถุย วันนี้เนี่ยสวัสดีกันด้วยนะครับกับ รายการ GM Gamer Channel วันนี้เราจะมาเล่น Minecraft หลังจากที่หายกันไปนานถึง1อาทิตย์ นี่ถ้าผัดไปอีก2วันแล้วผมไม่ถ่ายก็2อาทิตย์นะครับผม เรามาเริ่มกันเลยนะครับ อ้าวขออนุญาตนะครับ เอา นี่ก่อน อันนี้ผมเจอเองนะครับ พวก diamond เนี่ย อันนี้ผมไม่เสกจริงๆครับ ขุดมาได้50กว่าอันเอง นะครับ bug ครับ มัน bug จริงๆ พอเข้าบ้านมา บ้านกลายเป็นบล็อก diamond ที่มันยังไม่ได้ขุดนะครับ นั่นนะครับ มัน bug นะครับ ก็เลยโชคดีได้50กว่าอันนะครับ แล้วก็เอาไปปั๊มเอง นะครับสำหรับบางคนที่เพิ่งมาดูของผม แต่บางคนที่ดูของผมแล้วแต่หาคลิป ที่ผมสอนวิธีการปั๊มวันนี้เลย น้ำ infinity นี่ร้านขายขนม นี่ก็ bug อีกแล้วเนี่ยครับ มันเป็นอยู่ 2-3 วันแล้ว มันเปิดทิ้งไม่ตลอดนะครับ แต่มันก็ไม่มีไอตัวภาชนะที่มันจะทำให้เอ้ยไม่ใช่ภาชนะไอชนวนครับ อย่าขึ้นไป เอาไปบ้านนี้ดีกว่า เอ้ยเพื่อนไม่เปิดประตูค้าง เฮ้ยอย่าเอาขึ้นไม่ได้ เฮ้ยเกียนโอเคได้แล้ว โอ้โหดูเปิดไว้อาซ่า โชคดีที่เป็ดหมวดซอมบี้ไม่งั้นซอมบี้เข้าบ้านพอดี นะครับ อย่างแรกก็คือเราห้ามมีอะไรอยู่ในตัว เพราะไม่งั้นผมจะฆ่าคุณถุย ต้องมีหีบอะครับ หีบ2ชั้นน่ะ อยากปั๊มหีบ เห็นไหมอยากได้หีบอะ หีบ ไม่หีบจ้า มันมีหีบไหนว่างๆอย่างเราว่าเต็มเลย อย่า อันนี้เสกนะครับเสกโอ้ย กู เทิร์นอะไรดิโอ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 เทิร์นอะไรดิโอถุยถุยถุย พอเอ้ยเจ๋ง เปิดตั้งหลายรอบเพิ่งมาเจอเอาบั๊กอีกแกะ โอ้ยบั๊กจุงเบย ไม่แน่ใจว่ามันจะเก็บได้หมดไหมเพราะฉะนั้นเราก็ วางท้าทายนะครับ อย่า นี่อาวุธเก็บง่าย เก็บง่ายหรือยากกันแน่เนอะ จะปั๊มอะไร ปั๊มบล็อก diamond ดีกว่านะครับ มันเป็นของเทพใน Minecraft นะครับ รู้จัก Invisible Bedrock ไหมครับ มันจะเป็น Bedrock ที่ไม่สามารถขุดได้ แล้วมันก็จะมองไม่เห็นแต่มันจะใส แล้วเรามองไม่เห็นด้วยนะครับ เจ๋งดี ขั้นตอนแรกห้ามมีอะไรอยู่ในตัว และเราทำงี้ครับ ดูตามเลยนะครับ 1 2 ครั้ง 3 ครั้ง 4 ครั้ง ครบ 4 ครั้งแล้วดึงออกมา 1 2 2 อันเท่านั้นนะครับ อ้าว บั๊กขอโทษครับ ต้องทำใหม่ นี่นะครับ จึง จอง จาม จี 1 จองนะครับ แล้วก็กดมาช่องถัดไป แล้วก็กดค้างเหมือนจะโยนของครับ นี่ครับ มันก็จะออกมา ทำได้ทุกเวอร์ชันนะครับ ทุย นี่วันนี้เป็นวันเกิดพี่ผมด้วยนะ เจ๋ง เลยมาถ่ายคลิปเล่นนะครับ ถือว่าคลิปนี้เป็นคลิปสอนนะครับ เป็นคลิปสอนการปั๊ม เดี๋ยวขอออกไปทำอะไรนิดนึงแล้วว่าจะจบคลิปครับ เฮ้ย ความจริงผมต้องจบคลิปแล้วดิ เพราะอีตัวอัดคลิปมันไม่ดีขอโทษด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ ขอให้อัดได้นะ ขอบคุณนะครับ พวกที่ Subscribe ไลค์ผม หรืออะไรคนอื่นให้กำลังใจผมต่อไปนะครับ สวัสดีครับ